สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับคุณผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าผมเนี่ยอยู่ที่ไหนนะตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอำเภอสัตหีบนะครับมาไลฟ์สดในงานแข่งขันสัตหีบครับครั้งที่1ครับ เป็นงานที่จัดโดยซุ้มหมากรุกไทยสวนป้าณีครับและแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ครับผมก็มาพักอยู่ที่รีสอร์ทของพี่เบิร์ดครับชื่อรีสอร์ทว่า Phoenix Lakeside Pool Villa นะครับเป็นบ้าน2ชั้นข้างในเนี่ยมีอยู่5ห้องเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะมาดูกันว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวรอบๆบ้านตรงนี้นะครับด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะเป็นทะเลสาบครับแล้วไม่ใช่ทะเลสาบธรรมดานะครับมีทะเลสาบที่มีม้าเดินด้วยคุณผู้ชมอันนี้ผมจริงจังนะเนี่ยมีม้าเดินอยู่จริงๆนะวันดีคืนดีผ่านไปม้าก็ทักทาย อะไรก็ไม่รู้ก็อาจจะได้ยินเสียงอยู่บ้างนะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะมีสนามหญ้าอยู่ด้านหลังแล้วก็มีโต๊ะชิลๆคุณก็สามารถไปนั่งได้นะครับ นอกจากนั้นครับคุณผู้ชมยังมีสระว่ายน้ำอีกครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะมีสระว่ายน้ำครับก็อย่างที่บอกบ้านมีตั้ง5ห้องนะครับ2ชั้นนะ เนี่ยเมื่อวานผมก็ลองมากระโดดน้ำตุ้มเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับแล้วถ้าเกิดเราว่างๆเนี่ยเราก็มานั่งเล่นหมากรุกมาอะไรกันมีโต๊ะอยู่ตรงนี้อยู่นะก็มีอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยแวะเวียนมาหานะครับพี่ซีพี่เบิร์ด แวะเวียนเข้ามานะครับก็ได้ มีการพูดคุยแล้วก็ซักซ้อมกันเยอะแยะมากมายนะผมเองก็ได้ความรู้จากอาจารย์ไพโรจน์ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ผมก็ถูกใจจริงๆนะในส่วนสระว่ายน้ำนะสระว่ายน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะ โอเคไม่ได้ลึกมากเพราะผมลงไปเล่นที่หลายที่มาก็มิดหัวนะครับแต่อันนี้ก็ประมาณคอแล้วก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมในบ้านกันต่อนะครับคุณผู้ชมนะ ในส่วนตัวของในบ้านนะครับมันก็จะมี พื้นที่ที่เป็นห้องนั่งเล่นที่เป็นโซฟาตรงนี้แล้วก็มี ทีวีนะครับมีทีวีตู้เย็น แล้วก็มีโซฟา แล้วตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำชั้น1เนี่ยก็จะมีห้องน้ำอยู่นะฮะ มีตรงนี้เปิดออกไปแล้วก็ไปนั่งเล่นหมากรุกกันได้ ห้องครัวก็มีนะคุณผู้ชม คือครบครันมากอันนี้คือต้องบอกเลยครับต้องขอบพระคุณซุ้มหมากรุกไทยสวนป้านีเลยที่ สนับสนุนช่องหมากรุกเราขนาดนี้นะ นี่ครับตรงนี้ก็จะมีโต๊ะทำงานอยู่นะผมก็มานั่งทำงานตรงนี้ตลอดนะค่อนข้างชอบมุมนี้คือในส่วนตัวของรีสอร์ทตรงนี้ค่อนข้างที่จะ วิเวกดีนะผมรู้สึกว่าสงบนะใช้คำว่าสงบดีกว่านะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ชั้น2ดีกว่าครับว่าชั้น2เนี่ย มีกี่ห้องแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะมีอยู่3ห้องนอนนะครับแล้วก็มีระเบียงตรงนี้ อีก1จุดนะครับที่สามารถที่จะมานั่งชิลๆกันได้เดี๋ยวเราไปดูกันห้องแรกกันดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับที่มีความกว้างแล้วก็ผมค่อนข้างชอบนะค่อนข้างเย็นด้วย เห็นบรรยากาศรอบๆข้างนอกได้นะ มีเตียงนอนแล้วก็มี โต๊ะทำงานนะครับ ประเด็นคือแค่นั้นเนี่ยมันยังไม่พอครับคุณผู้ชมมีห้องแต่งตัวด้วยครับเดี๋ยวมาดูห้องแต่งตัวดีกว่าไปชอบ นี่มีห้องแต่งตัวด้วยครับคุณผู้ชม แล้วก็ห้องน้ำตรงนี้เนี่ยก็เป็นห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่ขึ้นครับผม